สวัสดีครับ ผมบุชนะครับ จากบริษัท W Design and Construction ครับ เราเป็นบริษัทที่ทำงานรับเหมาต่อเติมโดยเฉพาะนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้าน The Palazzo เราก็มาทำการส่งมอบหน้างานให้กับทางลูกค้านะครับ เราทำการต่อเติมเสร็จแล้วเรียบร้อย ส่งมอบงานกันแล้วเรียบร้อย แล้วก็ขออนุญาตทางเจ้าของบ้าน ที่จะเข้ามาถ่ายคลิปกันแล้วเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็จะมาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับว่าหลังจากที่เราต่อเติมกันมา 4-5 เดือนเนี่ยจบแล้วเป็นยังไงนะครับ เริ่มจากหน้าบ้านนะครับ เราก็จะมีการปูพื้นโรงจอดรถใหม่ทั้งหมดเลย ก็จะมีการเทคอนกรีตเพิ่มเติมในส่วนของพื้น พื้นตรงนี้เป็นพื้นเดิมๆของทางลูกค้าเลย ก็เป็นพื้น on ground นะครับ เราก็ทำการปูกระเบื้อง ลายนี้เป็นลายที่ลูกค้าเลือกมา ก็จะมี detail ตรงขอบพื้นด้านข้างบ้าน ในส่วนนี้ลูกค้าก็ได้แจ้งทางเรานะครับ ว่าให้ทำขอบ curve แบบนี้ ที่ด้านข้างบ้านทั้งซ้ายและขวาเลย เพื่อกันดินหรือหินเนี่ย หกและเทอะเข้ามาในพื้นที่บริเวณโรงจอดรถนั่นเอง เราก็ให้ช่างจบงานโดยใช้คิ้วอลูมิเนียมแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นคิ้วแบบกลมนะครับ ปูพื้นใหม่ทั่วบริเวณเลยไปจนถึงตัวบ้านเลย ในส่วนนี้เนี่ยเป็น พื้นที่ slope แต่ในส่วนนี้เป็นพื้นที่ slope เล็กน้อย เราก็ทำการตัดจอยด้วยคิ้วอลูมิเนียมแบบนี้นะครับ ก็เป็นการเก็บงานที่ดูเรียบร้อยสวยงาม ในส่วนของด้านข้างบ้านก็เว้นจอยไว้ แล้วก็โรยเป็นหินแม่น้ำไปนะครับ อันนี้เป็นหินแม่น้ำสีขาวนะ ก็จะมีการทำ ramp นะครับ แต่เดิมตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่เป็นเหมือน เจ้าของบ้านเขาจัดสวนไว้นะครับ จะไม่ได้ใช้เป็นทางเดินเนาะ ก็มีการทำพื้นทางเดินบริเวณนี้สามารถเข็นรถเข็นวีลแชร์ได้นะครับ แล้วก็ปูกระเบื้องผนังเข้าไปด้วย ก็จะมีการปูกระเบื้องผนังด้านซ้ายและด้านขวา อันนี้เป็นของเดิมนะ แล้วก็ปูขึ้นไป 2 เมตรกว่าๆเลยนะครับ แล้วก็จบงานด้วยการใส่คิ้วกลมแบบนี้เป็นคิ้วอลูมิเนียม ในการจบงานของที่นี่นะครับสายงานนี้เจ้าของบ้านไม่ชอบคิ้วเหลี่ยม แล้วก็ใช้เป็นคิ้วแบบมนทั้งหมดเลย โอเคครับ พอเราเดินขึ้นมาบนแรมนะครับ บริเวณชานบ้านตรงนี้ เราก็ทำการสกัดกระเบื้องทิ้ง แล้วก็ปูกระเบื้องเข้าไปใหม่ ซึ่งก็จะเป็นกระเบื้องลายไม้แบบนี้นะครับ ก็เป็นกระเบื้องแกรนิโตไซส์ 60x60 แล้วก็เหมือนเดิมจบงานด้วยคิ้วอลูมิเนียมแบบกลมแบบนี้นะครับ พอมาถึงบริเวณนี้ที่ผมยืนอยู่ก็จะเป็นพื้นไม้เทียมนะครับ เป็นพื้น WPC เป็นไม้สังเคราะห์นะครับ ก็จะเป็นของนำเข้าก็จะมีราคาค่อนข้างสูงนิดนึง เป็นไม้ที่คุณภาพสูง อันนี้เราเลือกมาให้กับทางเจ้าของบ้านแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากได้เทอเรสพื้นไม้เทียมแบบนี้ ก็จะมีให้เลือกสีสันต่างๆ มากมายนะครับ สามารถจบงานโดยการดัดโค้งได้ นะ ด้านข้างตัวปิดจบตรงเนี้ย สามารถใช้ลมร้อนแล้วก็ดัดโค้งเป็น curve แบบลักษณะงานแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็ทำให้เราสามารถ ออกแบบได้กว้างขึ้น ปกติพื้นไม้เทียมเรามักจะเห็นเป็นพื้นตัดมุมเหลี่ยมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้อันนี้เป็นไม้รุ่นที่เป็นเนื้อตันนะ จริงๆการติดตั้งพื้นไม้เทียมเนี่ยจะต้องเว้นร่องแต่ว่าที่เนี่ยทางเจ้าของบ้านไม่ต้องการให้มีร่องเราก็ ต้องทำการติดตั้งโดยการยิงสกรูเอาจริงๆอันเนี้ยจะเป็นพื้นไม้เทียมที่มีการติดตั้งด้วยคลิปล็อกนะครับก็จะซ่อนสกรูถ้ากรณีที่ต้องการติดตั้งให้ไม้เทียมไม่มีร่องเนี่ยก็จะต้องยิงสกรูเอาแล้วก็มีสีเก็บงานนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าพื้นบริเวณนี้กับพื้นไม้เทียมเรามีการแบ่งจอยไว้นะครับเพราะว่าพื้นในส่วนนี้เป็นพื้น on ground พื้นในส่วนนี้ที่เป็นกระเบื้องเนี่ยเป็นพื้นอยู่บนเสาเข็ม อยู่บนโครงสร้างของตัวบ้านเราก็เลยต้องแบ่งจอยแล้วก็โรยหินปิดร่องตรงนี้ไปเพื่อความสวยงาม ในส่วนของการจัดสวนบริเวณนี้อันนี้ทางเราไม่ได้ทำนะครับแล้วก็ไม่ได้รับทำจัดสวนด้วยทางเจ้าของบ้านเนี่ยหามาเองนะครับ ก็เราก็ทำการเคลียร์หน้างานตรงนี้ไว้ให้กับทางเจ้าของบ้านของเดิมจะมีเป็นบ่อคอนกรีตเราก็ทำการรื้อสกัดทิ้งออกไปให้หมดเลยเคลียร์หน้างานไว้แล้วก็เอาดินเนี่ยมาถมไว้ให้นะครับทางงานจัดสวนเนี่ยเขาก็จะเข้ามาทำงานต่อจากเราโครงสร้างของพื้นไม้เทียมตรงนี้ด้านล่างนะครับเรามีการเทคอนกรีต แล้วก็จะเป็นการติดตั้งตรงเหล็กแล้วก็จะเป็นปิด finishing ด้วยไม้เทียมแบบนี้เลย โดยรวมแล้วสวยมากๆเลยนะครับทำให้บ้านเนี่ยดูร่มรื่นน่าอยู่อันนี้ก็จะเป็นชานเทอเรสหน้าบ้านที่สามารถใช้นั่งเล่นพักผ่อน หย่อนกายหย่อนใจอยู่บริเวณนี้ได้ทางเจ้าของบ้านเนี่ยก็ชอบในเรื่องของ สวนหรือในเรื่องของต้นไม้นะครับก็มีต้นไม้อยู่รอบบ้านเลยทำให้บ้านเนี่ยไม่ร้อนนะครับแล้วก็ดูร่มรื่นด้วยโอเคเดี๋ยวพาไปดูงานหลักๆของเราก็คือบริเวณหลังบ้านที่เรามีการต่อเติมนะครับ ไปครับ พอเรากลับมาที่บริเวณหน้าบ้านตรงนี้นะครับส่วนที่เราต่อเติมก็จะเริ่มจากตรงนี้เป็นต้นไป ตรงนี้เป็นพื้นที่มีการลงเสาเข็มตลอดแนวนะครับเราลงเสาเข็มไมโครพายแล้วก็มีโครงสร้างของคานคอดิน แล้วก็เป็นพื้นคอนกรีตหล่อในที่นะครับ ในส่วนตรงนี้ที่เห็น slope ตรงนี้ อยู่บนคานเดิมของตัวบ้านเราก็มีการตัดจอยด้วยร่องอลูมิเนียมแบบนี้นะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นโครงสร้างใหม่ระยะความกว้างตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 1.20 เมตร นะครับแล้วก็ยาวไปตลอดแนวจนถึงหลังบ้านเลยพอเราเดินเข้ามาบริเวณนี้ก็จะกว้างขึ้นเล็กน้อยนะครับจะมีการล่นระยะจากเพื่อนบ้านเข้ามา50 เซนในส่วนของพื้นทางเจ้าของบ้านเนี่ยต้องการปลูกต้นไม้ตลอดแนวเลยนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวลองดูด้านหลังนิดนึงพอเราดูทางด้านหน้าบ้านนะครับ ก็จะเห็นพื้นมาสุดที่ตัวบ้านบริเวณนี้เลย นะครับระยะจะจบเท่ากับเสาหน้าบ้าน แล้วก็มีการติดตั้งชุดอ่างล้างมือบริเวณนี้อันนี้เป็นอ่างเดิมของทางเจ้าของบ้านที่ตอนแรกเนี่ยอยู่หลังบ้านแล้วก็ถอดแล้วก็ย้ายมาติดตั้งบริเวณนี้ให้กับทางเจ้าของบ้านก็ทำการเดินท่อน้ำประปาน้ำทิ้งเข้าไปใหม่นะครับ เปิดใช้งานได้ตามปกติเลย เนาะทำให้ เวลาที่รดน้ำทำสวนหน้าบ้านข้างบ้าน ก็มาล้างมือบริเวณนี้ได้เลยนะครับ ก็สะดวกสบายมากๆเลย โอเค เดี๋ยวไปดูทางด้านหลังกันนะครับ พื้นบริเวณนี้สังเกตว่าจะมี 2 ระดับนะครับ บริเวณพื้นทางเดินตรงนี้เป็นระดับหนึ่ง แล้วก็บริเวณพื้นที่อยู่หน้าห้องก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ทำเป็นพื้น slope แบบนี้ เพื่อที่เวลาเข็นวีลแชร์ก็จะสามารถเข้าออกได้อย่างสะดวก นะ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราเข้าจากทางหน้าบ้านมันเป็นบันไดต่างระดับ ถ้าเป็นวีลแชร์เนี่ยอาจจะค่อนข้างยากนิดนึง เจ้าของบ้านเนี่ยต่อเติมให้เป็นระดับที่เท่ากับภายในบ้านนะครับ เวลาใช้งานอาจจะเข้าจากทางข้างบ้านมาหลังบ้านได้เนาะ ห้องน้ำก็จะอยู่ทางมุมนี้เลย ก็จะค่อนข้างสะดวกนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ใช้งานแบบไม่มีหลังคา เจ้าของบ้านไม่อยากให้กระทบกับเพื่อนบ้านใด ๆ เลย แต่จะมีตัวเคาน์เตอร์บริเวณนี้ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์คอนกรีตนะครับ ที่เราดีไซน์ให้กับทางเจ้าของบ้านขึ้นมา เป็นเคาน์เตอร์ที่เอาไว้ซักล้างได้สะดวกสบายเลย ก็จะมีความยาวอยู่ประมาณ1.20 เมตรแล้วก็ความกว้างเนี่ยประมาณ 60 เซน ทางเจ้าของบ้านก็เลือกแค่ลายกระเบื้องมาให้เรานะครับ เราก็ทำการดำเนินการติดตั้ง ทำการก่อผนังต่างๆ ไว้ให้เรียบร้อยเลย อันนี้เราทำการเบิ้ลผนังขึ้นมาใหม่นะครับ บริเวณจากเคาน์เตอร์เนี้ยไปจนสุดตัวบ้านเลย เนาะเพื่อที่ว่าเวลาเราล้างนะครับ มันจะได้ไม่เลอะเทอะกระเด็นไปหาเพื่อนบ้าน ถ้ามาสังเกตใกล้ๆ บริเวณ drain ตรงนี้ เราจะไม่เห็นตัว floor drain เหมือนที่ใช้กันโดยทั่วไปนะครับ อันนี้เราใช้เป็นตะแกรงแบบพิเศษเลยนะครับ แบบยาว 1 เมตร แล้วก็ปิดด้วยกระเบื้องไป เราก็จะเห็นเป็นร่องบริเวณรอบเนี่ย อันนี้คือเอาไว้ให้น้ำทิ้งลงไปนะครับ อันนี้เป็นตะแกรงของคอตโต้นะครับ เป็นสแตนเลส ใช้งานได้ยาวๆกันเลย ในส่วนของงานระบบปั๊มน้ำที่นี่สังเกตว่าจะไม่เห็นปั๊มน้ำใช่ไหมครับ ปั๊มน้ำเนี่ยจะถูกซ่อนไว้ใต้นี้นะครับ ก็จะอยู่ใต้ซิงค์ตัวนี้เลย วางไว้อยู่ใต้ซิงค์ส่วนระบบน้ำทิ้งของ ซิงค์ตัวนี้นะครับ จะอยู่ทางด้านนี้ เดี๋ยวให้ตากล้องมาทางด้านหลังผม เดี๋ยวเรามาดูdetail ของเคาน์เตอร์ตัวนี้กันนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะมีงานระบบก็คือปั๊มน้ำถูกซ่อนไว้บริเวณนี้นะครับ น้ำดี น้ำประปา ในส่วนของน้ำทิ้งของซิงค์ตัวนี้จะถูกซ่อนไว้มุมนี้ แล้วก็จะมี U-tap นะครับ เวลาที่ท่อน้ำทิ้งอุดตัน เวลาที่เราซักล้างใช่ไหมครับ อาจจะมีเศษต่างๆ หรือมีเส้นผมเศษฝุ่นต่างๆ อุดตันอยู่ในท่อน้ำทิ้ง เราก็สามารถเปิดตรงนี้แล้วก็ทิ้งได้นะครับ ก็ประมาณนี้อันนี้เป็น detail ของเคาน์เตอร์ ทั้งมุมในแล้วก็มุมนอกเนี่ยเราก็จะใช้เป็นคิ้วอลูมิเนียมแบบนี้เลย จบงานด้วยอุปกรณ์เข้ามุมของคิ้วเลยนะครับ ก็จะกลมทุกด้านเลยสวยงามเนาะไม่ต้องตัด 45 องศา นี้ช่างก็สามารถตัดตรงๆ แล้วก็ประกอบตัวนี้เข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะเป็น detail เล็กๆน้อยๆที่ เราใส่ใจที่จะทำให้กับทางเจ้าของบ้านนะครับ ในส่วนของแท้งน้ำอันนี้ทางเจ้าของบ้านเนี่ยก็ซื้อแท้งน้ำมาเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ของเดิมเนี่ยก็จะค่อนข้างมีอายุแล้วเนาะ ก็ทางเจ้าของบ้านก็ซื้อมาอันนี้เป็นของดอทนะครับ เราก็ทำฐานวางแท้งน้ำไว้ให้กับทางเจ้าของบ้าน อันนี้ก็เป็นฐานแบบตัดมุม แบบนี้นะครับ จะได้ไม่เกะกะเนาะพื้นที่บริเวณนี้ตัดเข้ามุม แล้วก็จะมีระยะล่นจากรั้วโครงการเข้ามาด้วย นะครับ ส่วนงานระบบต่างๆที่เป็นวาล์ว stop วาล์วจะอยู่ด้านหลังบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้เห็น ด้านหลังเราก็จะทำการโรยหินเป็นหินแม่น้ำก้อนใหญ่นิดนึงนะครับ เราก็จะโรยให้ทางเจ้าของบ้านเนี่ยตลอดแนวเลย เวลามองมาทางด้านหลังบ้านเนี่ยก็จะดูสวยงามนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีก๊อกทิ้งไว้ให้ อันนี้ทางเจ้าของบ้านต้องการใช้สำหรับใครที่อยากต่อเติมบ้านกับเรา อยากได้ชุดน้ำดีน้ำทิ้งตรงไหน แจ้งเราได้เลย อันนี้ทางเจ้าของบ้านก็แจ้งไว้ให้เรานะครับ ก็ต้องติดตั้งให้พ้นระยะการเปิดประตูนิดนึงนะ ปลั๊กไฟเราก็มีไว้ให้เช่นกัน แล้วก็ใส่ตัวครอบกันน้ำไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็น semi outdoor ฝนสามารถสาดเข้ามาได้นะครับ ในส่วนของชายคาเรายื่นไว้ไม่เยอะ จริงๆตอนแรกในแบบในสัญญาเนี่ยจะมีชายคายื่นออกมา สุดตัวบ้านเลย แต่ว่าพอเรา ทำมาแล้วนะครับ เจ้าของบ้านก็ขอเปลี่ยนแบบนะครับ ขอแก้ไขก็คืออยากให้หลังคาเนี่ยล่นจากเพื่อนบ้านเยอะนิดนึง อันนี้เราก็ทำการยื่นชายคาออกมาแค่ประมาณ 40 เซนนะครับ ในส่วนของด้านบนจะเป็นแผ่นโปร่งแสงชินโกไลท์นะครับ ก็จะเป็นแผ่น 1 แผ่นที่มีความกว้างอยู่1.40 เมตร ถ้าเราเดินเข้าไปภายในบ้านเราก็จะเห็นมีช่องแสงอยู่ 1 ช่อง อันนี้เดี๋ยวผมจะ เข้าไปแล้วก็น่าจะได้เห็นกันนะครับโอเค เดี๋ยวลองเข้าไปดูภายในกัน ขออนุญาตถอดรองเท้าก่อนนะครับ ในส่วนนี้เป็นประตูนิรภัยที่ทางเจ้าของบ้านเนี่ยดำเนินการติดตั้งเองนะครับ พอเราเปิดเข้ามา อันนี้ก็จะเป็นประตูที่ไซส์ใหญ่นิดนึงนะครับ ประมาณ2.20 เมตรอย่างที่ผมบอกนะครับ เมื่อกี้เราใช้แผ่นโปร่งแสง มีหน้ากว้าง1.40 เมตรยื่นออกไปภายนอก 40 เซน ภายในอีก 1 เมตร เราก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ทำเป็นช่องแสงนะครับ ก็ไม่ต้องมีฝ้าในส่วนนี้เลย เราก็จะเห็นเป็นแสงเนี่ยลงมาภายในห้องได้ตลอดทั้งวัน ซึ่งไม่ใช่สีใสเนาะ ถ้าเป็นสีใสอาจจะร้อนเกินไป อันนี้เป็นสี foggy brown ประมาณนี้ พอเข้ามาด้านในหลังจากตรงนี้ไปก็ปิดฝ้าตลอดแนว หลังจากแผ่นโปร่งแสงตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นไวนิลของทาง VG ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นรุ่น Glacier Roof สามารถกันเสียงแล้วก็กันความร้อนได้ดีมากๆเลย แล้วก็ไม่เกิดสนิมด้วยนะครับ ทาง VG เนี่ยเขารับประกันยาวนานถึง 10 ปีเลย เนาะเราก็สั่งมาติดตั้งให้กับทางลูกค้า อันนี้จะเป็น standard เป็นมาตรฐานของบริษัทเราเลยนะครับ ถ้าเป็นแผ่นโปร่งแสงเราใช้ shinkolite ของ SCG ถ้าเป็นแผ่นทึบแสงเราใช้เป็นไวนิลของ VG ครับ แล้วก็จะมีระบบ click lock ด้วย ซึ่งจะไม่เห็นหัวสกรู เนาะทำให้ไม่เกิดน้ำรั่วซึมตามรอยต่อต่างๆ ของทาง shinkolite ก็เช่นกัน ก็เป็นระบบเดียวกันเลย ก็คือจะไม่เห็นหัวสกรูนะครับ ในส่วนของ flashing ที่อยู่ติดตัวบ้านเราก็ติดตั้งให้ตามปกติตามมาตรฐานเลย แล้วก็จะมีมากไปกว่านั้นด้วยนะครับ ก็คือมีการทำ slab ซึ่งเป็นปีกนกคอสลอนะครับ เอาไว้กันรั่วซึมด้วยอีกชั้นหนึ่งเลย สามารถใช้งานได้ยาวนานเลย ไม่ต้องกลัวปัญหาน้ำรั่วซึมนะครับ โอเค ระบบไฟที่นี่เราก็จัดการให้อย่างเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ตามที่เจ้าของบ้านอยากได้เลย เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีการเสียบปลั๊กค้างไว้ตลอดเวลาเนี่ย เราจะใส่เป็นปลั๊กไฟที่มีสวิตช์ปิดเปิดในตัวแบบนี้ให้ลูกค้า นะครับ ทุกๆหน้างานเลย สเปคของบริษัทเราเนี่ย ชุดหน้ากากปลั๊กและสวิตช์เราใช้ของ Schneider ทุกที่เลยนะครับ ในส่วนนี้ก็พอเราเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นบริเวณซักล้างเล็กน้อยประมาณ 2 เมตร แล้วก็จะเป็นครัวยาวตลอดแนวเลยนะครับ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวคอนกรีต แล้วก็ finishing top ของเคาน์เตอร์เนี่ยก็จะเป็นหินแกรนิตนะครับ ทางเจ้าของบ้านก็เป็นคนเลือกลายหินเลย นี่ทางเจ้าของบ้านเลือกเองเลยนะครับ ทั้งกระเบื้องทั้ง top ตัวนี้ หน้าบานก็เช่นกัน อันนี้เป็นหน้าบานของ King นะครับ ก็จะเป็นลายไม้ เป็นพลาสติกนะครับ สามารถใช้งานได้สะดวก มีระบบ ล็อกด้วยแม่เหล็กนะครับ ติดตั้งง่าย ไม่ต้องกลัวเรื่องปลวกเรื่องความชื้นเลย ใช้งานได้ยาวๆนะครับ แล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์ทุกอย่างให้ลูกค้าพร้อมใช้งาน ก็จะเห็นว่านี่ลูกค้าก็อยู่กันจริง ๆ แล้วนะครับ อันนี้เราเสร็จกันไปเป็นเดือนแล้วครับ เราก็เพิ่งที่จะเข้ามาถ่ายรีวิวกันเนาะ ก็จะมีอุปกรณ์เครื่องใช้ของทางเจ้าของบ้าน ใช้จริง ๆ กันแล้วนะครับ เคาน์เตอร์เนี้ยจะมีความพิเศษนิดนึง เพราะว่าทางเจ้าของบ้านเนี่ยค่อนข้างจะอิงกับฮวงจุ้ย ก็จะมีความยาวตามที่เจ้าของบ้านต้องการตามหลักฮวงจุ้ยเลย แล้วก็ตามขอบมุมต่างๆ เจ้าของบ้าน request ไว้เลยว่าไม่เอาเหลี่ยมสัน ขอเป็นมุมมนเท่านั้น เราก็ให้ช่างเนี่ยเข้ามุมนะครับ เจียมุมเนี่ยเป็นแบบมุมกลมทั้งหมดเลย นอกจากขอบของ top เคาน์เตอร์แล้ว มุมตรงนี้ก็เจียโค้งด้วยเช่นกันนะครับ ก็ประมาณนี้มีการติดตั้งบัวผนังเรียบร้อย อันนี้ระยะอาจจะดูน้อยนิดนึงนะครับ เป็นระยะที่เจ้าของบ้านต้องการนะ ก็คือ 5 เซนนะครับ แต่โดยทั่วไปเราก็จะติดตั้งประมาณ 7-10 เซนนะ อาจจะสูงกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ ปลั๊กเคาน์เตอร์ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ อย่างที่บอกว่าอันนี้เป็นปลั๊กที่เจ้าของบ้านอาจจะเสียบหม้อหุงข้าวไว้ตลอดเวลา เราก็เลยทำการติดตั้งชุดปลั๊กเนี่ยที่มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับให้หมดเลยประมาณนี้ ในส่วนนี้ก็จะเป็นห้องครัวยาวตลอดแนว ก็จะมีหน้าต่างด้วยทั้ง2ชุด ในส่วนบริเวณซักล้างก็จะมีหน้าต่าง1ชุด บริเวณครัวก็จะมีหน้าต่างบริเวณซิงค์ตรงนี้อีกชุดหนึ่งนะครับ ก็จะสามารถทำให้ระบายอากาศได้ดีมากๆเลย บริเวณด้านหลังเนี่ยเป็นรั้วโครงการ ซึ่งจะไม่ติดกับเพื่อนบ้านที่ไหนเลยนะครับ ก็คือ จะเป็นคลองแล้วก็เป็นรั้วโครงการที่สูงมากๆเลยสูงประมาณ3เมตร อันนี้เรามีการล่นไว้ประมาณ50เซน เราก็เลยทำหน้าต่างก็จะไม่มีปัญหากับใครเนาะเราก็สามารถทำได้ แต่ว่าถ้ากรณีที่อยู่ติดกับเพื่อนบ้าน อันนี้อาจจะทำหน้าต่างแบบนี้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องแจ้งกันไว้ก่อนเนาะในการต่อเติมก็ต้องดูสภาพแวดล้อมต่างๆด้วยให้มันถูกต้องตามกฎหมาย ถ้ามันไม่กระทบกับใคร อาจจะผิดจากกฎหมายเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรนะครับ อันเนี้ยก็อารมณ์อร่วยกันได้เนาะโอเค ซิงค์ล้างจานก็จะเป็นซิงค์หลุมเดี่ยวใหญ่เลย ล้างได้แบบสะดวกสบายเลยจะล้างกระทะล้างอะไรต่างๆนะครับ หน้าต่างก็บานใหญ่เจ้าของบ้านจะทำการเปิดไว้ตลอดเวลา เพื่อให้ลมเนี่ยสามารถโฟลได้ นะครับ อย่างเต็มที่ภายในห้องเนี่ยก็จะไม่เหม็นอับ ด้านล่างที่เราเห็นบริเวณนี้ เราก็จะสังเกตเห็นฝาแบบนี้2ฝานะครับ จะเป็นฝาของงานระบบนะ ฝาหนึ่งเนี่ยจะเป็นฝาของถังบำบัด อีกฝาหนึ่งจะเป็นฝาของถังดักไขมัน เวลาที่เราล้างสิ่งต่างๆนะครับ มันจะมีไขมันเข้าไปในระบบท่อเนาะ แล้วไขมันตัวนี้ก็จะไปกองอยู่ในถังดักไขมัน ถึงเวลาใช้ไป2เดือน3เดือน ใครทำกับข้าวบ่อย ใช้ไปสัก2เดือน ก็ต้องเปิดแล้วก็ตักไขมันไปทิ้งนะครับ ไม่งั้นเนี่ยไขมันอาจจะอุดตัน ระบบน้ำทิ้งอาจจะใช้ไม่ได้นะ โอเค อันนี้ก็เราติดตั้งทุกอย่างให้ถูกต้องนะครับ สำหรับใครที่ทำครัวแล้วไม่มีถังดักไขมัน ก็ติดตั้งกันด้วยนะครับ ก็จะมีทั้งแบบฝังแบบนี้ หรือแบบที่เป็นสำเร็จรูปวางไว้ใต้ซิงค์ได้เลย อันนั้นก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ โอเค ถัดมาจากบริเวณครัวตรงนี้ยาวมาเรื่อยๆเลยนะครับ ก็มีการติดตั้งชุดอลูมิเนียม อันนี้เป็นบานเลื่อนแบบ3บาน สามารถเปิดได้กว้างมากกว่า2บานนะครับ ก็ทำพื้นที่เป็นระดับเดียวกันเลยนะ อย่างที่ผมบอกว่าเจ้าของบ้านบางทีอาจจะใช้วีลแชร์นะครับในการ เข้าออกเนาะก็สามารถเข็นได้มาจนถึงบริเวณนี้เลย บริเวณนี้จะเป็นส่วนต่อเติมเช่นเดียวกันนะครับ ยาวตลอดแนวมาจนสุดมุมบ้านตรงนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นบริเวณที่เป็นห้องรับประทานอาหารนะครับ เป็นห้องทานข้าว ก็เป็นพื้นที่นั่งเล่น แล้วก็มีการวางตู้เย็นต่างๆนะครับ ก็สามารถนั่งรับลมภายนอกได้เลย ข้างบ้านบริเวณนี้ก็จะเป็นสวนของทางเจ้าของบ้านนะครับ มีการปลูกต้นไม้ต่างๆ มีลมเย็นพัดตลอดเวลานะครับ สามารถเปิดหน้าต่างทิ้งไว้ได้เลย เจ้าของบ้านก็มีการติดตั้งมุ้งนิรภัยเพิ่ม สามารถเปิด ให้รับลมได้ทั้งวันเลย ก็สามารถเดินคอนเน็กจากภายในบ้านได้เลย สามารถเดินทะลุจากในบ้านได้2ทางเลยนะครับ บริเวณนี้เนาะเป็นชุดประตูเดิมของโครงการ แต่ว่าเราก็มีการรื้อชุดประตูเดิมออกนะ แล้วก็ติดตั้งเป็นอลูมิเนียมตัวนี้เข้าไปใหม่เป็นแบบ2บานนะครับ ของเดิมเนี่ย ด้านหนึ่งจะเป็นบาน fix อีกด้านหนึ่งจะเป็นบานเลื่อน ซึ่งในการใช้งานอาจจะไม่ถูกใจเท่าไหร่ ก็เลยทำการติดตั้งให้เป็นบานเลื่อนสลับแบบนี้นะครับ สามารถเปิดซ้ายก็ได้ เปิดขวาก็ได้ ก็สามารถเดินออกจากภายในบ้านนะครับ แล้วก็ลงมาที่ส่วนต่อเติม ทานข้าวบริเวณนี้สะดวกสบาย จะเดินไปทางข้างบ้านก็ได้เลย ไซต์งานนี้ต้องบอกว่าปูกระเบื้องเยอะมากๆ ปูผนังรอบด้านเลย ทั้งผนังตัวบ้านเดิม ตรงนี้คือส่วนของตัวบ้านเดิมนะครับ ตรงนี้ คือส่วนที่เราต่อเติม นะ บริเวณนี้ผนังปูใหม่หมดเลยนะครับ ปูชนฝ้าเลย ทั้งในส่วนของห้องทานข้าว ในส่วนของห้องครัวห้องซักล้างปูหมดเลย เราก็จะเห็นว่า ปูหมดเลยทั่วผนังนะครับ ทำให้เวลาที่ทำความสะอาดบ้านเช็ดถูง่ายมากๆนะครับ แต่ว่าอาจจะใช้บัดเจ็ตในการก่อสร้างเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ จะสังเกตว่าชุดประตูที่เนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะครับ ประตูบานทึบนี้ก็เช่นกัน อันนี้เป็นประตู ที่ออกจากภายในบ้านนะครับ ก็จะเป็นประตูอลูมิเนียมนะ เป็นลอนลูกฟูกแบบนี้ ใครที่อยากได้บานทึบ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ทำการรื้อถอนของเดิมออกไป แล้วก็ติดตั้งเข้าไปใหม่ ในห้องนี้เราก็มีการรีโนเวทด้วยนะครับ บ้านหลังนี้ต้องบอกเลยว่า <laughs> ค่อนข้างบานปลายนิดนึงทางเจ้าของบ้านเนี่ยอยากทำหลายอย่าง ซึ่งเราก็เคลียร์ให้เลยทุกอย่างตามที่อยากได้นะครับ ก็มีการปูกระเบื้องผนังภายในห้องนี้ใหม่ทั้งหมดเลย ซึ่งเราอาจจะไม่ได้พาเข้าไปดูนะ เพราะว่าตอนนี้วางของไว้หมดแล้วเนาะจริงๆอ่ะความตั้งใจก็คือแค่อยากจะรื้อเคาน์เตอร์ครัวเดิมที่อยู่บริเวณนี้ออก แล้วก็ปูกระเบื้องผนังเข้าไปใหม่ ปูกระเบื้องพื้นเข้าไปใหม่ แต่ว่าพอเรามารื้อแล้วเนี่ยกระเบื้องของเดิมเนี่ยร่อนนะครับ มันหลุดร่อนได้ง่ายมาก เพราะว่า ทางโครงการเนี่ยเขาปูกระเบื้องไปบนพื้นผิวที่ช่างเนี่ย skim ผิวไปแล้ว ซึ่งจะเป็นพื้นผิวที่เรียบนะครับทำให้กระเบื้องที่ปูไปเนี่ยมันหลุดร่อนได้ง่ายมากนะครับ เราก็เลยทำการรื้อกระเบื้องผนังภายในห้องนี้ออกทั้ง4ด้านเลย รวมถึงกระเบื้องพื้นด้วย แล้วก็ปูใหม่ทั้งหมดเลยรอบด้าน ทางเจ้าของบ้านเนี่ยก็ใช้เป็นห้องเก็บของไปนะครับ นี่ก็เป็นประตูนิรภัยของเดิม ก็ทำการติดตั้งกลับเข้าไปใหม่ ตรงนี้ก็เปลี่ยนไปอย่างที่บอก เราก็เปลี่ยนจาก UPVC เป็นอลูมิเนียมเข้าไปแบบนี้นะครับ ถัดมา บริเวณนี้จริงๆตัวบ้านเดิมเนี่ยบริเวณนี้จะเป็นห้องน้ำสำหรับเมดห้องน้ำสำหรับคนงานนะครับ แล้วก็เป็นห้องเก็บของด้วยในตัว เราก็มีการรีโนเวทให้กับทางเจ้าของบ้าน พื้นก็จะเป็น step เดียวกันเลย เป็นระดับเดียวกัน จากส่วนต่อเติมเข้ามาภายในห้องบริเวณนี้นะครับ ของเดิมเป็นห้องเก็บของ บริเวณนี้ทั้งหมดเลย จะมีส่วนเดิมก็คือห้องน้ำแค่บริเวณนี้ ในส่วนนี้เรามีการก่อผนังเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ก่อให้ได้ระยะต่างๆ ตามที่ทางเจ้าของบ้านต้องการเลย ก็ทำการก่อผนังขึ้นมานะครับ เป็นระยะที่ไม่ชนฝ้านะ อันนี้ก็เป็นข้อดีตรงที่ว่าสามารถระบายอากาศห้องน้ำจะไม่ทึบไม่อึดอัดนะครับ เราก็มีการคุยกับทางเจ้าของบ้านนะครับ คือเจ้าของบ้านเนี่ยต้องการแบ่งห้องน้ำส่วนเปียกส่วนแห้งออกจากกัน แล้วก็อยากให้มีอีกส่วนหนึ่งบริเวณนี้เผื่อใช้งานพร้อมกันหลาย ๆ ท่าน เช่น คนแรกมาแปรงฟันบริเวณนี้ อีกคนนึงใช้งานห้องส้วม อีกคนนึงใช้งานในพื้นที่อาบน้ำนะครับ ก็สามารถใช้งานได้หลาย user พร้อมกันเลยประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต้องทำการเดินระบบใหม่ แล้วก็ปูกระเบื้องใหม่ ทั่วห้องเลย ระบบไฟเราก็ทำใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ทางเจ้าของบ้านก็เลือกซิงค์ เลือกกระจกเข้ามาติดตั้งนะครับ ห้องน้ำเนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ แต่ว่าอาจจะถ่ายให้ดูยากนิดนึงเพราะว่ามันค่อนข้างเล็กนะครับ ก็จะมีการติดประตูอลูมิเนียมเหมือนกันทั้งสองห้องเลย อันนี้เป็นห้องอาบน้ำนะครับ อันนี้เป็นห้องส้วมนะ เราก็ใช้เป็นประตูอลูมิเนียม เพราะว่าอลูมิเนียมก็จะไม่เกิดสนิมนะครับ แล้วก็ทนต่อความชื้น ของเดิมเป็นประตูไม้นะครับ ก็เกิดการผุพัง เราก็ทำการรื้อออกไป แล้วก็เปลี่ยนใหม่ให้กับทางเจ้าของบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่อยากใช้บานทึบอลูมิเนียมแบบนี้นะครับ ใช้งานเป็นในส่วนของห้องน้ำได้เลย ภายในห้องน้ำเราก็ทำการปูกระเบื้องใหม่ทั้งหมดรอบด้านเลยนะครับ ในส่วนของเดนพื้นเราก็ต้องวางระบบเข้าไปใหม่ อันนี้เป็นเดนพื้นคล้ายๆกับซิงค์ข้างนอกเลยนะ เราสามารถปูกระเบื้องเข้าไปได้ ก็จะสวยงามนะครับ ไม่เห็นเป็นตัวตะแกรงนะ อันนี้ก็จะเป็นของคอตโต้นะครับ เราก็สั่งมาใช้ให้กับทางเจ้าของบ้าน แล้วก็ติดชุดราวจับต่างๆนะครับ คือบ้านหลังนี้อิงคนใช้งานก็คือคนที่สูงอายุนะครับ ก็ต้องทำเผื่อไว้เลยเนาะ ทั้งในเรื่องของวีลแชร์ ในเรื่องของมือจับต่างๆ แล้วเราก็ติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ให้กับทางเจ้าของบ้าน ในเรื่องของระบบไฟก็ทำการทิ้งระบบไว้ให้เรียบร้อย เจ้าของบ้านก็ซื้อชุดนี้มา เราก็ทำการติดตั้งเข้าไปได้เลยนะครับ นี้ก็สามารถใช้งานอาบน้ำได้อย่างสะดวกสบาย ถัดมาห้องนี้จะเป็นห้องเดิมที่โครงการทำไว้ให้อยู่แล้วนะ แต่ว่าเราก็รื้อแล้วก็ทำใหม่นะครับ ในส่วนนี้เราก็ทำการรื้อชักโครกของเดิม แล้วก็ รีโนเวทขึ้นมาใหม่ ก็คือปูกระเบื้องทั้งหมดเลย ทั้งพื้นและผนังใหม่ แล้วก็ทำงานระบบน้ำดีน้ำทิ้งไว้ให้กับทางเจ้าของบ้าน ระบบฟอร์เดนต่างๆ ก็แก้ไขใหม่หมด บริเวณตรงนี้ก็ก่อขึ้นมาใหม่เช่นกัน สามารถใช้วางของได้ แต่ว่าทางเจ้าของบ้านเนี่ย ที่ให้เราก่อขึ้นมาแบบนี้ เพราะว่าอยากเอาไว้ใช้ ค้ำยันเวลาที่จะลุกจากตัว ชักโครกนะครับ แล้วก็มีมือจับ ด้วยอีกชั้นหนึ่งนะครับ ต้องขออนุญาตนิดนึงนะครับ เวลาที่เราใช้งานเนาะจะได้เห็นภาพ เจ้าของบ้านก็จะ เท้าตรงนี้นะครับ แล้วก็จับตรงนี้ แล้วก็ลุกขึ้นมาเนาะประมาณนี้ อันนี้ก็ทำเผื่อไว้สำหรับผู้สูงวัยเลย ในส่วนตรงนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจ จะเป็นตัว ซิงค์ล้างมือที่ ไซส์ค่อนข้างเล็กมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นของโมเกนนะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหามาใช้กันได้นะครับสำหรับห้องน้ำที่สเปซน้อยๆแบบนี้ อันนี้น่าสนใจมากๆ อันนี้ก็จะเป็น ชุดส้วมของทางโคเลอร์ ทางเจ้าของบ้านก็ให้ทางผู้ผลิตเนี่ยเข้ามาติดตั้งนะครับ เราก็ทำการจัดเตรียมหน้างานทุกอย่างไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะ ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของห้องน้ำ พอเราเดินออกมาจากห้องน้ำนะครับ บริเวณตรงนี้ ก็มีการรื้อชุดหน้าต่างของเดิมนะครับ ซึ่งเป็น UPVC ออกไป แล้วก็ติดตั้งอลูมิเนียมเข้าไปใหม่ อันนี้ทางเจ้าของบ้านมีการติดตั้งชุดมุ้งลวดนิรภัยเพิ่มนะครับ พอเราเปิดชุดมุ้งลวดนิรภัยเราก็จะเห็น ชุดหน้าต่างอลูมิเนียมแบบนี้นะครับ ก็สามารถเปิดระบายอากาศได้เลย เนาะ ถ้าเราต้องการความเป็น private กว่านี้ก็สามารถ ติดในส่วนของมูลี่หรือว่าติดม่านเพิ่มเข้าไปได้นะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับงานต่อเติมที่สายงานนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่านอกจากส่วนที่เราต่อเติมเนี่ยก็จะมีงานรีโนเวทนะครับประมาณ 2-3 ส่วนเนาะแล้วก็มีงานรีโนเวทใหญ่ๆ อีกส่วนหนึ่งก็คือการทาสีรอบบ้านเลยนะครับ เจ้าของบ้านรู้สึกว่าไหนๆจะทำแล้วก็ทำไปเลยทีเดียว ก็เลยมีการทาสี รอบบ้านนะครับในส่วนของชั้น 2 ใหม่ทั้งหมดเลย ในส่วนของเราเนี่ยที่เราต่อเติมรอบบ้านชั้น1เนี่ยเราทาให้กับทางเจ้าของบ้านอยู่แล้ว อันนี้เราก็มีการดีลกันมาตั้งแต่แรกนะครับ ว่าเรามีการแถมในส่วนของงานทาสีรอบบ้านให้นะ แต่ว่าอาจจะแค่ชั้น1นะครับเป็นการเก็บงานเจ้าของบ้านก็เพิ่มในส่วนของชั้น 2 ก็กลายเป็นว่า เราก็รีโนเวทรอบบ้านไปในตัวเลยนะครับสำหรับใครที่อยากต่อเติมบ้าน ต้องบอกว่าบริษัทเราเนี่ยรับงานต่อเติมบ้านเป็นหลักนะครับ ส่วนงานรีโนเวทต่างๆเนี่ยอันนี้ อาจจะไม่รับทุกๆงานนะครับ ก็อาจจะดูเป็นเคส by เคส แต่ว่าหลักๆ คืออาจจะต้องต่อเติมกับเราก่อน และถ้าอยากรีโนเวทส่วนไหนเพิ่มเติมก็สามารถแจ้งได้ อันนี้ก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า อยู่ในขอบเขตของบริษัทเราหรือเปล่านะครับ ก็ใครที่อยากต่อเติม ก็สามารถทักมาสอบถามพูดคุยกับทาง Admin ได้เลยนะครับ หรืออยากทราบราคาเบื้องต้นก็เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์เรานะครับ ก็จะมีเป็นแพ็กเกจต่างๆ แจ้งไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ ทั้งในเรื่องของพื้นที่ในเรื่องของราคา สำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะครับในเรื่องของแพ็กเกจก็ทักมาสอบถามพูดคุยกับทาง Admin ได้เลยสำหรับไซต์งานนี้นะครับ budget ในการต่อเติมเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณล้านกลางๆนะครับประมาณ1.5 ล้านถึง1.6 ล้าน ก็จะมีงานที่เพิ่มเติมมาตอนหลังด้วยในหลาย ๆ จุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ผมก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ